เอาละฮะ ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้ยเฮียหน้าตากู แม่ วันนี้ <coughs> เรากลับมาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Funkin Friday อีกแล้วนะครับผม เรียกถูกปะวะเนี่ย ไม่น่าถูกนะผมส่วนวันนี้ผมมา ต้องขอโทษคุณผู้ชมก่อนนะครับที่ ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลยเพราะว่าผมติด GTA มากเลย เพราะ GTA มันโคตรมันนะจริงนะ เล่นกับเพื่อนนี่โอ้โหมันชิบเป่งเลยขับรถชนยิงคนอะไรประมาณนี้นะครับ ไปเกรียนคนอื่นชาวบ้านนะแม่งโคตรมันอ่ะ เอาจริง เข้าเรื่องสวัสดีผมที่ผมจะมา เล่นแบบนี้นะครับ ก็คือ ผมจะมารีวิวไอ้ mod TABI แล้วก็ท่าของมันนะ นี่อะไรวะ อันนี้เขาก็ What's new เช่นเดิมนะครับผม อัปเดตเดือน5 21 21โอ้เลขสวยก็นึกว่าหวยนี่มันใบหวยป่ะเนี่ยอ๋อไม่น่าใช่นะฮะเขาได้ใส่เป็น TABI ขึ้นมานะครับเป็น mod แล้วก็ mod อะไรวะ Masters แล้วก็ใส่ TABI Animation แล้วก็ใส่เป็น Win Streak ก็คือชนะติดต่อกันนะครับในกระดานขึ้นมา แล้วก็ใส่เป็น Score and Replay in Setting คืออะไรวะ Scroll เดี๋ยวหาแบบ มันไม่น่าจะสำคัญเลยนะครับผู้ชมในการเล่น ไปเราไปดูท่าของ TABI ดีกว่า โดยท่าของเจ้า TABI นะครับผมซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนี่ เป็นราคา 850 point นะครับผม ซึ่ง แม่งก็แพงอีกแล้วทำไมท่าใหม่ที่มันเอา add เข้ามาเนี่ยมันแพงทุกอันเลยวะ เฮ้ยแต่แพงแต่ท่านี้แพงก็จริงแต่ว่ามันสมราคามากเลยผู้ชม เราจะให้ดูนะว่ามันสมราคาตรงไหน เนี่ยกู play solo อีกแล้วไม่มีใครมาเล่นด้วยเลย <laughs> นะครับผู้ชม ตอนนี้เราเข้าไปสู่ในหน้าเลือกเพลงแล้วนะครับผมTABI นี่ vs TABI จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เพลงครับ Last Chance My Battle แล้วก็ Song นะฮะ ผมจะเล่น2เพลงแล้วกันครับ คือเพลงบนกับเพลงล่าง มาแล้วครับนี่เพลง Last Chance เดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บ คุณผู้ชมจะได้ฟังเพลงสวยๆมันๆนะครับ เฮ้ยดูผู้ชมนี่ดูท่า เห็นไหมท่ามันมีอะไรแปลกๆ ถ้ามีเงาไว้คุณผู้ชมดูที่ตัวผมนะ เห็นป่ะมีเงาเฮีย สวยสวย จริงๆถ้าเงาแบบนี้ใน อะไรวะ แอนิเมชันจริงๆอ่ะที่เป็น mod ในเกมจริงๆอ่ะ Raft ก็มีนะฮะ Raft ที่มันเป็นเพลงเสียงระเบิดก็เสียงระเบิด กูไม่พูดมากแล้วให้คนดูฟังเพลง เชี่ย ช่วงนี้หลอนๆกดผิดอยู่เรื่อยเลย เอ้ย <laughs> พูดถึงก็ยากอยู่นะ ใครที่แบบตั้งสติฟันเฟืองคนหน่อยก็ <laughs> โอ้ย ถ้าแบบสติตั้ง reset ตัวเองไม่ทันก็จะเป็นแบบผมครับผม เนาะจบไปแล้วครับผมสำหรับเพลงแรกครับเพลงLast Chance
3, 2, 1, go!
โอเคครับผมชม อันนี้ถือว่าเป็นคนที่ดีมากๆครับที่ให้ผมรีวิว <coughs> ดูสิท่าแม่ง เท่อยู่นะ โอ้อันนี้ยากยาก โอ้ยแม่งเก่งว่ะคนนี้ แยกร่างนึกว่านารูโตะ เอ๊ะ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  ทำไมแต้มมันคือน้อยอย่างวะเนี่ย ย่อย่อย่อ โอ้ยกูนึกว่าบอลลิสติกไอ้สัตว์ อะไรวะเนี่ยว้า ดูดิท่าเท่เฮ้ยนึกว่าบอลลิสติกโอ้แม่เจ้าเมื่อกี้ ดีเจใช่ครับผมคุณผู้หญิง แม่ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวท่าแล้วก็รีวิวเพลงของไอ้เจ้าตัว TABI นะครับผมลืมเล่าประวัติของเขาไป ก็คือประวัติของเจ้า TABI นะครับผู้ชมก็คือ เขาเป็นแฟนเก่าของ girlfriend นะฮะแล้วเขาก็มาบอก boyfriend แบบ แกกำลังโดน girlfriend หลอกใช้อยู่นะ แล้วก็เขากำลังแค้นไอ้ girlfriend มากๆครับแล้วเขาก็จะฆ่า girlfriend แต่พอ boyfriend มาปกป้อง ไอ้ TABI คนนี้เขาก็เลยจัดการทั้งคู่นะครับผมซึ่งเรื่องเป็นไงนั้น ผมจะไม่ spoil นะไปหาดูใน YouTube หรือว่าไปหาเล่นเอาเองเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ คนที่เข้าขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กด ติดตามกดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม